ตัดให้ผักหอมป้อมจ้ะ ผักไฮโดรโปนิก ใส่ขุยบักพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ เมล็ดมาหยอด เมล็ดพันธุ์มาหยอด หยอด หยอดลงไป หกเม็ด ใส่หลายมันสิหนาโพด ขุยบักพร้าวปก ขุยบักพร้าวปก ใส่เม็ดเมล็ด ขุยบักพร้าว มากบกบกบไว้ แล้วก็หดน้ำ ซุมนี้กบแล้ว เห็นเมล็ดโผล่อยู่ เดี๋ยวนะ 4-5 มื้อจั่งมาเบิ่งพี่น้อง หดน้ำมัน หดน้ำ หดน้ำ หดน้ำมันไว้ชุ่มๆ 4-5 มื้อแล้วจั่งมาหด เปิดเบิ่ง แล้วก็หดมื้อ บ่ามื้อหด มันชุ่มอยู่ เฮาก็บ่หด แต่มันบ่ชุ่มเฮาก็หดเอาพี่น้องเอ้ย หดน้ำอีก ชุ่มเลย เพราะว่ามันบ่เปียก คือบักพร้าวแห้ง เอาวางไว้ เนี่ย แบบเป็น วางไว้แล้วก็เอากล่องมันคลุม อาทิตย์หนึ่งค่อยมาดูกัน เดี๋ยวจ้า มาดูกัน เสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปออกเนาะ จนมันไปลงกล่องโฟม เสร็จแล้ว เจาะรูไว้ มันออก แล้วเราจะเอาไปลงน้ำ กล่องโฟมมีน้ำ โอ้ ในเทิงหั้น ที่ปลูกแล้วก็มี ดูนำกันจ้า อันนี้ผักในดิน ต้นหอม ตั้งโอ อันนี้ปลูกในดิน มาลงในโฟมลองเบิ่ง มีต้นหอมก็อยู่ในดิน ยังบ่ทันได้ใส่โฟมลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกดินอยู่ ที่อยู่ในน้ำ เห็นแล้วเราก็จะมาลงน้ำ หอมป้อมมันใหญ่แล้วนี่ หอมเปรย์ อาแต่ยาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ปุ๋ย ว่าหั้นเพิ่นงามงาม เก็บกิน โป่งน้ำก็บ่ทัน ใส่ปุ๋ยเพิ่นก็งามอีหลี นี่ บ่ได้ตัดเพิ่น ถ้ายากเกี่ยวข้าวบัดนี้สิได้ตัดผักกะแยง สะระแหน่ บ่ทันได้เบิ่งดูแลเพิ่น บัดนี้สิได้มาดูแลแล้วบัดนี้พี่น้อง ปลูกปะไว้ ถ้าเกี่ยวข้าว ให้ยากเกี่ยวข้าวบัดนี้เสร็จแล้ว มาดูกันจ้ะ สวนหย่อมน้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ ไว้กินในครัวเรือนจ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า